การให้บริการเนี่ย เราเป็นโรงพยาบาลใหม่นะเราลงเป็นโรงพยาบาลใหม่เนี่ยอย่างที่เรียนแล้วว่าเราก็เปิดมาจากโรงพยาบาลนำร่องนะมาเมื่อปลายปี 2560 จนกระทั่งมาเปิดเป็นโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์เมื่อ 15 พฤศจิกายน 2565 เนี่ยนะครับ เราก็ยังต้องรับแพทย์ มาจากสถานที่ต่างๆเนี่ย ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งที่จะทำให้แพทย์ทุกท่านเนี่ยเติบโตขึ้นนะจนกว่าสักวันหนึ่งที่ไม่นานเราหวังว่านะ แพทย์ที่โตจากที่เราเนี่ยทำงานที่เราเติบโตจากที่เรามีความรักมีความผูกพันนะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารถึงตอนนั้นเราก็จะสบายใจได้เพราะว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยมัน มีเป้าหมายก็คือเป็นโรงพยาบาลที่รัฐบาลเขาตั้งขึ้นมา หนึ่งให้เป็นโรงเรียนแพทย์สองต้องให้บริการระดับตติยภูมิของภาคใต้ ตอนบน ในอนาคตเนี่ยเราได้ผู้บริหารที่มีประสบการณ์และมีความทุ่มเทมีความรักมีความผูกพันกับโรงพยาบาลของเรา นะทำให้โรงพยาบาลของเราเนี่ย บริหารได้บรรลุวัตถุประสงค์นะแล้วก็มีคนมาใช้บริการมากเมื่อรัฐบาลลงทุนให้เรามากเนี่ยเราก็ต้องพยายามใช้ทรัพยากรเหล่านี้ ให้คุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ เราก็มั่นใจว่าบริการที่เราให้บริการ ประชาชนคนไข้ต่างๆเนี่ยจะต้องไม่บกพร่องเราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเราไม่ได้ปล่อยให้ได้รับผลกระทบเพราะผมก็มั่นใจมากครับว่า โรงพยาบาลของเราเนี่ยเรามีบุคลากร ปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกฮะเรามีแพทย์ของโรงพยาบาล ของเราเนี่ยอยู่ที่ 45 คนนะของโรงพยาบาลไปเรียนอีก 29 คน แล้วก็จะมีแพทย์จากสำนักวิชาแพทย์มาช่วยงานอีก 19 คนมีแพทย์พาร์ทไทม์อีก 46 คน และตามแผนของเราเนี่ยอัตรากำลังสำหรับ 540 เตียงนะ เราจะต้องมีแพทย์ทั้งหมด 261 คนนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนท่านพี่น้องประชาชนทั่วไปที่โดยเฉพาะคนที่เคยมาใช้บริการแล้วนะให้มั่นใจได้ ว่า เราเนี่ยเป็น โรงพยาบาลมาตรฐานการให้บริการของเรายัง เขาเรียกว่าหลักการบริหารขององค์การแพทย์ว่าเขาต้องบริหารอะไรแบบไหนยังไงการดูแลผู้ป่วยการดูแลคนไข้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนถือว่าโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นโรงพยาบาลของพี่น้องประชาชนเอง